วันนี้ บ้านต้าวหยอง Official นะครับมีของขวัญมาฝากคุณพ่อจะเป็นอะไรเอ่ยดึงดึงดึง ทองคำมูลค่า เย้ กี่บาทเต้า
ไม่รู้ครับ
<laughs> คำตอบคือไม่รู้ ขออนุญาตสวมให้กับคุณพ่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอวยพรเนาะเสียงปรบมือให้กับบ้านต้าวหยอง Official ครับ นะฮะของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อนะครับพร้อมกับลูกชายล่านะครับ คุณพ่อเชิญเชิญเลยครับอวยพรให้คุณพ่อครับ
มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
หอมไหมอ่ะหอมก่อนเอาให้หอมก่อน1 2 3หอม สูงหน่อยกระเช้าสูงๆหน่อยเอากระเช้ากระเช้า เอาเซิร์งเซิร์งเซ็ตเอเซิร์ง
ก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยความเป็นห่วงอยากให้พ่อแข็งแรง ทีนี้พอถึงวันเกิด ก็แอบไปซื้อมา มันก็คงได้ใช้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อไม่ได้พิการนะแต่เพียงแต่ว่า แต่ในเมื่อลูกอยากให้พ่อนั่งสบายก็จำเป็นก็ต้องได้นั่ง เพราะว่ามันก็บางครั้งลงไปข้างล่าง แต่ก่อนก็ มอเตอร์ไซค์ของลูกพ่อก็ขี่ไม่ได้ เพราะว่าลูกโหลดจน เบรกก็ไม่มี <laughs> สำหรับน้องก็เป็นมอเตอร์ไซค์3 ล้อรถไฟฟ้าพวกที่หลายยางแถบ <laughs> ครับ เหลือพระบ้านอะไรนะบ้านพระบิดีพระหลวงพ่อโสธรเลื่อมทองอีกของพี่นนท์ก็จะ พี่นนท์เป็นไม่พี่นนท์วันนี้มอบ ของอุดมสมบูรณ์ให้กับพ่อไม่ว่าจะเป็น ฟอสอะไรนะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ขนมมงคลเพื่อจะให้พ่ออยู่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามไลฟ์ของลูกทุกๆคนไลฟ์ผ่านเพจของระเบียบหรือของพระเอกนางเอกของเราทุกคนนะครับที่มาร่วมอวยพรอวยชัยในวันนี้ครับทีนี้ก็พ่อก็จะ แอมเอากระเป๋าอยู่หน้ารถมาให้พ่อหน่อย
พ่อแจกเงินเข้าแถวเลย
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วย
ด้านหน้าในลูกแถวแรกด้านหน้าเลยต่อต้าวหยองต่อโน่นนี่แหละเอาต่อตรงนี้เลยตรงนี้เลยแถวเดียวนะแถวเดียวมาเลยแถวเดียวแถวเดียว เอาเรียงมาเลย
ขอเก้าอี้ให้พ่อนั่งหน่อย
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ
เอาลูก
ครูจะกลับกทมคุณประยุทธ์จะกลับกทมครับ
กลับไปทำไมลูกยศบ้านอยู่เนี่ย
เซตซีมาลาคุณครูก่อนคุณจะกลับเดินทาง เตรียมตัวกลับนะฮะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคำสั่งใหม่นิดนึง เซต B อยู่แถวต้าวหยองเซต A ไปข้างแถวโน้เร็วเซต A มานี่ โอเคครับ เซต C มาเลยลูกมาเซต C มาเร็วแถวนี้ครับเสร็จหรือยัง อ่ะพอจ่ายก่อนจ่าย B ก่อนอ่ะเอาเซต A ก่อนก็ได้เซต A ก่อนเอาพี่ใหญ่ก่อนเซต A ครับ อ่ะ